สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกรักแร่มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2นะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 35 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาว 9 เซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ 2 นะคะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่ 3 จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 2 ลงไป ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็เส้นสุดท้ายเราจับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มา ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทาง จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวานะคะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา ให้เราพับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นพับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้ายนะคะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา หลังจากนั้นม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงหรือว่าใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ สอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สองเราก็จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมา พับขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นพับไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีแดงค่ะ ดึงออกมา นี่ค่ะ สอดมาแล้วทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ เส้นสีแดงชี้มาทางซ้าย จับขึ้นมาค่ะ พับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายนะคะ นำกลับมาทางขวา ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบนของเส้นค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ หลังจากนั้นให้ชี้มาทางซ้าย นำกลับมาทางขวาค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบดอกแบบนี้ทั้งหมด4เส้น ให้เราพลิกกลับด้านไป เพื่อตัดปลายริบบิ้นที่มันสั้นกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ริบบิ้นที่สั้นกว่านะคะ ทุกมุมเลยค่ะ หลังจากนั้น เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้พับกลับลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่ทางขวามือนะคะ พับมาทางซ้าย เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่ข้างล่างสอดขึ้นด้านบน เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทาง ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวา ดึงออกมาค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราจะทำนะคะให้ชี้มาทางซ้าย ให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะเนี่ยค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงค่ะ นี่ค่ะตรงกลางนะคะ สอดลงไปเลย ปลายริบบิ้นจะมาชี้ออกมาทางขวามือค่ะดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ให้จับตั้งฐานริบบิ้นชี้มาทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ม้วนเข้ามาด้านในค่ะหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ นี่ค่ะปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มา ทางซ้ายมือ จับขึ้นมาด้านบนพาดเฉียงขึ้นไปค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานให้ชี้มาทางซ้าย เรานำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะตรงกลีบดอกสีขาว ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นที่อยู่จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะที่อยู่ข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ